มีผัวตักพร้อมพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เครื่องมือครับ นี่ครับผม โอ้พี่น้อง มาพอรถลงข้างทางพอดีพี่น้องเอ้ย มาสิมาเที่ยวน้ำตกว่าซั่น มาซอยเขาเจ้า รถลงข้างทางครับผม นี่ครับ แกงทั่วให้ นี่นะครับผมพี่น้อง
ใช่มันขายไม่ได้จริง
อืม นี่ครับผมพี่น้องเบิ่ง รถลงข้างทางพี่น้องเบิ่ง ครับผมพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่ง มีเครื่องมือมาพร้อมเลยครับผม
พ่อ เชือกมัดรองเท้า
อืม นี่ครับ มีเครื่องมือพร้อมด้วยครับพี่น้อง ดึงขึ้นเลยครับพี่น้องเลย ที่จะติด มาเจอพอดีพี่น้องเอ้ยนี่จะดึงขึ้น ครับผม นี่เลยครับรถคันนี้ โร่งขึ้นโอ้ ช่วยกันลุ้นนะครับว่าจะขึ้นแบบใดพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง ดูครับดึงขึ้นแบบใดพี่น้องเลย อืม ซอยลุ้นพี่น้องเลยเสื้อขึ้นแบบใดครับผม มืดตึบพี่น้องเลยบางตอนคันพุดดึงขึ้นได้สิแนวใดแล้วครับผม มารอลุ้นครับผมเจ้าของรถพี่ยืนอยู่ครับ นี่ครับเครื่องมือพี่น้อง เสือกอย่างดีเลยครับพี่น้องเลย เครื่องไม้เครื่องมือครับ รถลากดึง พี่น้องเลยประสบอุบัติเหตุนี่ก็ต้องมีรถ มายกสิล่ะครับพี่น้อง มีหัวตากความพี่น้องเลยพุ่นนะ เครื่องมือครับ นี่ครับผม เกือบตกไปเครื่องขั้นพี่น้อง นี่ครับผม
Is it open?
Yes.
Oh, you got a lot of things. Okay. Now, so if I could get this, uh, what do we try with that? The hook that you put there. But it's down under.
รถ เพิ่น รถพเนจรเพิ่นพี่น้องเพิ่น ไปเที่ยว ทั่วประเทศมาครับเพิ่น ครับผม มาช่วยกันลุ้นครับผมว่าจะขึ้นแบบใดพี่น้องเลย รถลงกลางทางพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ รถยกเพิ่นว่า ห้าพันบ่ได้พี่น้องเพิ่นนี่มายกนี่พี่น้อง เลย เอิ้นมาซอยเพิ่นครับผมพี่น้อง เครื่องมือ นี่พี่น้องมีเครื่องมือมีหยังรถยก นี่ครับพี่น้องเบิ่ง กรรมวิธี บนง่ายที่พี่น้องเอ้ยนี่รถนี่แหละครับหิมะมันก็ต้อง ยกนี่ก็ยากอยู่ครับผม เสร็จแนวใดเนาะพี่น้องเบิ่ง มีเครื่องมือไปเลยครับรถเพิ่น นี่ครับผม ใส่ล็อกนี่ ต้องดึงอะไรพี่น้องมึงครับผม อืม เป็นหลอกดึงเลยครับ
Can you give me the key too, so I can steer it?
นี่นะครับ
Okay.
ต้องขับขึ้นนิดนึงนะพี่น้อง มาลุ้นกันครับว่าจะเอาขึ้นแบบไหน อืมต้องปรับพวงมาลัยก่อนพี่น้องเลย โอ้ดึงเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นตัวดึงครับผมพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับผม ดึงไปเลยครับผมพี่น้อง ขั้นเป็นตัวยกครับผม อืม โอ้ครับผมนะครับ ดึงขึ้นไปเลยพี่น้องเอ้ยมันจะละ ดึงขึ้นอย่าง ง่ายดายพี่น้องครับ ด้วยรถยก นี่พี่น้อง นี่นะครับพี่น้องมาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผมก็ เอารถตกหลุมมันยากเลยครับอยู่เมืองนอกเมืองนาพี่น้องเอ้ยนี่มันจะมาซอยโยกรถ บ่เป็นง่ายๆครับผม นี่ครับ รถมันยกโดยเฉพาะเลยครับนี่ เก็บหลอก หลอกเอาครับผม อืม นี่ครับผม โอ้ดึงจนได้พี่น้องเอ้ยมันจะราคาหน่อยๆเนาะ ดึงเอาจนยึดเลยพี่น้อง นี่เจอครับผม ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะครับผม นี่ครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะการเอารถยกขึ้นนะครับผม เพียงสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจกับบ่าวอุบลที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผมจะได้ขอพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงพบแต่ความสุขกับพี่น้องกับลำด้วยด้วยพี่น้องเด้อพอกันไหมครับผมชีวิตรับสวัสดีครับพี่น้องครับผม
เบิ่งแล้วม่วนฝากกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้อง